แม่ดอกดาวกระจาย ขอเชิญกองลูกเสือหมู่สุดท้าย ออกมาแสดงเอ่ยโปกโปกโปกนกเลยโด่งเสียงดัง ฟังก็ฟังนกเขากำลังร้องเพลง ดูตีดูนกเขามันยังบรรเลง เป็นทำนองเพลงเสียงดังจุกรูจุกรู อ้าวขอเชิญหมู่สุดท้ายค่ะกองสุดท้ายเร็วๆลูก เอาการประสานฉลองจะบานก็บานจะเด็ดเอาการประสานฉลองจะตุ้มก็ตุ้มจะเด็ดใส่ตุ่มมังกร พยอมหอมหวานเมื่อไหร่จะบานนะดอกพยอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาการประสานฉลองจะบานก็บานจะเด็ดเอาการประสานฉลองจะตุ้มก็ตุ้มจะเด็ดใส่ถุงมังกรลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพยอมลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพยอมพยอมหอมหวานเมื่อไหร่จะบานนะดอกพยอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาการประสานฉลองจะบานก็บานจะเด็ดเอาการประสานฉลองจะตุ้มก็ตุ้มจะเด็ดใส่ตุ่มมังกร แม่น้ำคู่จระเข้ฉันว่าเวจะคู่กับใคร นกคู่กับท้องฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล นกคู่กับท้องฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล แม่น้ำทุกจระเข้แม่น้ำคู่จระเข้ฉันว่าเวจะคู่กับใคร ลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นแต่ต้นพยอมพยอมหอมหวานเมื่อไหร่จะบานนะดอกพยอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านมาสานฉลอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านมาสานฉลอมจะตุ้มก็ตุ้มจะเด็ดใส่ตุ้มมังกรลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นแต่ต้นพยอมลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นแต่ต้นพยอมพยอมหอมหวานเมื่อไหร่จะบานนะดอกพยอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านมาสานฉลอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านมาสานฉลอมจะตุ้มก็ตุ้มจะเด็ดใส่ตุ้มมังกร ปลากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล นกคู่กับท้องฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเลแม่น้ำคู่จระเข้แม่น้ำคู่จระเข้แต่ฉันว่าเวเราจะคู่กับใคร นกคู่กับท้องฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล นกคู่กับท้องฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเลแม่น้ำคู่จระเข้แม่น้ำคู่จระเข้แต่ฉันว่าเวจะคู่กับใคร แม่ดอกเอ๋ย แม่ดอกมะขาม ขอเชิญ ลูกเสือกองที่สาม ออกมาแสดงเอ้ยลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นแต่ต้นพยอมลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นแต่ต้นพยอมพยอมพ่อบานเมื่อไหร่จะบานนะดอกพยอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านมาสานฉลอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านมาสานฉลอมจะตุงก็ตุงจะเด็ดใส่ตุ่มมังกร แปดเก้าสิบเฮ้ ยังไม่พร้อมนะคะเช็คความพร้อมก่อน ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ โอเคนะคะเช็คความพร้อม ดูสิดูนกเขามันยังบรรเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดังเจ้ากรูเจ้ากรูอ้าว
โกกโกกโกกแม่โพระดกเสียงดัง ฟังก็ฟัง
ฟังน้องเราว่ายังร้องเพลง ดูสิดูนกเขามันยังบรรเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดัง
จุกรูจุกรู
ฟังที่ฟังน้องเราว่ายังร้องเพลงดูสิดูนกเขามันยังบรรเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดังเจ้ากูเจ้ากูอ้าวโกกโกกโกกแม่โพระดกเสียงดัง ฟังที่ฟังน้องเราว่ายังร้องเพลงดูสิดูนกเขามันยังบรรเลงเป็นทำนองเพลง เสียงดังจุกรูจุกรู แม่ดอกเอ๋ย แม่ดอกอรชร ขอเชิญหมู่วิทยากร ออกมาแสดงเอ้ยลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นแต่ต้นพยอมลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นแต่ต้นพยอมพยอมก็บานเมื่อไหร่จะบานนะดอกพยอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาการมาทำฉลองจะบานก็บานเอาการ จะตุงก็ตุงจะเด็ดใส่ตุ่มมังกร จิงจกจิงจกจิงจิงจกจิงจกจิงจิงจกจิงจกจิงจิงจกแล้วเราก็ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเราก็ปั๊บปั๊บปั๊บตุ๊กแก่ตุ๊กแก่ตุ๊กแก่ตุ๊กตุ๊กแก่ตุ๊กแก่ตุ๊กตุ๊กแก่ตุ๊กแก่ตุ๊กตุ๊กแก่แล้วเราก็ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเราก็ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้สุดยอดเลยขอเสียงปรบมือดังๆได้ค่ะยังยังยังไม่อีกยังไม่อีก อาจารย์ตามคำขอนะคะ ฮิปฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่เวลามันเดินอุ้ยอ้ายเวลามันเดินอุ้ยอ้ายลันลาลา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 อ้าวฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่เวลามันเดินอุ้ยอ้ายเวลามันเดินอุ้ยอ้ายลันลาลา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  สุดยอดไปเลย นกคู่กับท้องฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเลแม่น้ำคู่จระเข้แม่น้ำคู่จระเข้ตัวสัญญาเวจะคู่ กับใครนกคู่กับท้องฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล นกคู่กับท้องฟ้ากุ้งหอยปูปลาคู่กับทะเล แม่น้ำคู่จระเข้แม่น้ำคู่จระเข้แต่ฉันว่าเวจะคู่กับใคร แม่ดอก ฟักทอง ขอเชิญ ลูกเสือเนตรนารีหมู่สอง ไปบอกหมู่สี่แสดงเอ้ยลมเย็นเย็น
เย็นฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพยอมลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพยอม
พยอมหอมหวานเมื่อไหร่จะบานนะดอกพยอม
พยอมหอมหวานเมื่อไหร่จะบานนะดอกพยอม
ก็บานจะเด็ดเอาก้านมาสานจะหลอมจะบาน
บานก็บานก็เก็บเอาก้านมาสานฉลอม
จะตูมก็ตูมจะเด็ดใส่ตุ่มมังกร อ้าวขอเชิญลูกเสือเนตรนารีหมู่อะไรคะแสดง มันยังมาเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดังจุกจุกอ้าว โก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 เสียงดัง ฟังที่ฟังนกเอายังร้องเพลงดูที่ดูนกเขามันยังบรรเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดังจุกจุก เสียงดัง
ฟังฟัง
ดูนกเขามันยังบรรเลง
ฟังเพลง
เสียงดัง
จุกรูจุกรู
มันยังบรรเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดังจุกจุก โกโกโกเสียงดัง ฟังที่ฟังนกเขายังร้องเพลง ดูที่ดูนกเขามันยังบรรเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดัง
จุกจุกรู
เสียงดัง
ฟังฟัง
ดูนกเขามันยังบรรเลง
ฟังเพลง
เสียงดัง
จุกรูจุกรู